สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT กันด้วยนะครับผมทั้ง Facebook และ YouTube และก็ Lazada Live นะครับผมทักทายทักทายดีจริงไหมเดี๋ยวรอดูกันนะครับผมสวัสดีคุณมิมายนะครับผมแล้วก็สวัสดีทุกท่านทาง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย วันนี้ Tsunami ออกเคสตัวใหม่มา เป็นเคสที่เรียกว่าน่าจะฟังเสียงที่ผมบ่นไปนะครับผมแล้วก็มีการปรับปรุงนู่นนิดนี้หน่อยให้มันรู้สึกดีมากยิ่งขึ้น ให้มันรู้สึกประกอบง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็เพิ่ม space พื้นที่ในการติดตั้งให้มันแบบสามารถใช้งานได้จริงนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยทำออกมาดี อันไหนดีเราต้องชมนะครับผมทักทายกันนะครับ สวัสดีคุณวูดี้เกลนะครับผมสวัสดีครับเสียงเริ่มไลฟ์กระตุกมากมันชอบเป็นอย่างเงี้ยบางครั้งเพลงตอนเริ่มไลฟ์มันมักจะกระตุกนะครับแต่ว่าเสียงตอนนี้ปกติดีใช่ไหมครับเสียงผมฮัลโหล test 1 2 3 โอเคอยู่ใช่ไหมครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีคุณแชรอลสวัสดีคุณชานเดช สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับทาง Facebook แล้วก็ YouTube สวัสดีคุณบาร์บี้คิงนะครับผม สวัสดีคุณวรพงศ์นะครับ วันนี้อยู่กับเคสราคา1,000 กว่าบาท ได้ของแถมที่เป็นพัดลม 3 ตัวจัดเต็มหน้าเคสตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เคสตัวนี้ค่อนข้างใหญ่มีพื้นที่ที่คุณสามารถติดตั้งชุดน้ำใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็ไม่ชนในส่วนของตัวภาคจ่ายไฟนะครับ เพราะว่าหลายรุ่นที่ผมเคยรีวิวไปเนี่ย ผมก็จะมีการบ่นในส่วนของตัวแก็บด้านบนที่มันเป็นตัว head ด้านบนตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เขามีการขยายเพิ่มความสูงขึ้นไปนะครับ ซึ่งเคสตัวนี้จะเป็นรุ่น Tsunami Deepspace M211-F นะครับผมพี่ครับเราเตอร์ซิมกับต่อสายโทรศัพท์อะไรแรงกว่ากันครับพี่ชาย แน่นอนอะไรที่มันมีสายมันย่อมแรงกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ต้องดูแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่เราใช้งานด้วยนะครับ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตที่เราใช้งานเนี่ยบางครั้งใส่ 5G ก็แรงนะครับคือ 5G ที่ผมเคยเห็นเนี่ยผมเคย test ไว้นะเราเคย test เจอกันเท่าไหร่นะวิ่ง 700-800 700เงี้ยวิ่งจริงได้นะครับ เราไปลองนอกสถานที่มาเป็นเราเตอร์ใส่ซิม อันนี้ก็เรียกว่าโคตรแรงแรงมากก็ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตแต่ถ้าสมมติคุณมีแพ็กเกจที่เป็น1กิกเท่ากันอ่ะยังไงที่เป็นสายอ่ะถ้ามันสมบูรณ์ก็วิ่งได้เร็วมากกว่านะครับผมทักทายกันนะครับ สวัสดีทาง Facebook Live ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะครับผมเคสนี้ใส่พวก B550M ใส่แล้วดูเต็มมาก ใช่ครับตอนนี้เนี่ยผมใส่เมนบอร์ดที่มันเป็น MATX นะครับ เนื่องจากว่าตัวเคสตัวนี้รองรับ System ที่เป็น MATX ตอนนี้ผมใส่เมนบอร์ด MATX เป็นเมนบอร์ด ASRock ตัว Steel Legend สีเงินนะครับ คุณจะเห็นว่ามันมาแบบพอดิบพอดี ส่วนมากใครที่ประกอบคอมในช่วงงบประมาณ 20,000 บาท ไม่เกิน 25,000 คุณมักจะได้เมนบอร์ดที่จะเป็นไซส์ MATX จะไม่ได้ไซส์ที่เป็น ATX นะครับ เนื่องจากว่าเมนบอร์ดไซส์ ATX เนี่ยมักจะราคาค่อนข้างสูง คุณจะได้ใช้งานเมนบอร์ดไซส์ที่เป็น ATX เนี่ยในงบประมาณคอมพิวเตอร์ 30,000 บาทขึ้นไปนะครับ ซึ่งเคสตัวนี้ออกมาค่อนข้างตอบโจทย์ หลายๆคนน่ะผมเห็นนะครับ ซื้อเมนบอร์ดที่มันเป็นไซส์ MATX แล้วก็เอาไปใส่เคสที่มันเป็น ATX ถามว่าใช้งานได้ไหม ใช้ได้ไม่มีปัญหา แต่ความสวยอ่ะมันลดลง มันดูไม่แน่น มันดูแบบ มันดูไม่เต็มอ่ะ ผมเป็นคนหนึ่งที่เวลาผมประกอบอะไรก็แล้ว แต่ผมรู้ชอบให้มันได้feeling แบบเต็มเต็มดูแน่น ๆ ดูอัดๆนะครับ แต่ว่าต้องการการระบายความร้อนที่ดี ซึ่งเคสตัวนี้ตอบโจทย์มาก ซื้อแกะกล่องมา เขาให้พัดลมด้านหน้าตรงนี้ครับ 3 ตัวเลยนี่ 1 2 และ 3 นะครับ เรียกได้ว่าโคตรสวย แล้วมีไฟ RGB ที่แบบว่าสวยงามมาก คุณสามารถปรับโหมดปรับสีไฟได้โดยการกดปุ่มที่ตัวเคสนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ถ้าคุณกดปรับปุ๊บมันจะเป็นการเปลี่ยนโหมด แต่ถ้าสมมุติคุณเอาไปเสียบลงเมนบอร์ด มันจะเป็นการ sync ไฟนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเสียบลงเมนบอร์ดเพื่อให้มัน sync ไฟเอาไว้อยู่ปุ่มที่ตัวเคสก็เลยจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะว่าเห็นไหมไฟด้านหน้ากับไฟที่ sync พร้อมกันนะครับ แล้วก็สามารถใส่ heatsink ทรงสูง ประมาณแบบทรง tower ปกติ ปิดฝาเคสได้แบบสบายๆนะครับ ถ้ามีพัดลมด้านหลังอีกสักหนึ่งตัวนี่แจ่มเลย ใช่ คือถ้าสมมุติใครแบบว่า ต้องการให้เครื่องมันดูสวยอ่ะ พัดลมด้านบนอาจจะมองไม่เห็นนะ ติดพัดลมข้างหลังเข้าไปอีกสักตัวหนึ่งอ่ะแจ่มว้าว เออแจ่มว้าวเลยนะครับผม สวัสดีครับพี่นพแจกไหมครับ ไม่ได้แจก แต่มีโปรลดนะครับ flash deal อยู่ วันนี้เป็นวันที่ 5 เดือน 5 ผมทิ้งลิงก์เอาไว้แล้วใน Lazada นะครับ คุณสามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ราคาเคสตัวนี้ 1,190 บาท ใช้โค้ดคูปองลดโน้นนี้นั้นเหลืออยู่พันนิดๆนะครับ ราคาดีมากสำหรับวันนี้สำหรับใครที่ใช้เมนบอร์ดที่เป็นไซส์ MATX ไม่ควรพลาดนะครับ ผมใช้โน้ตบุ๊ก i5 Gen 10 นะครับ ตัว 10300H GTX 1650 เล่นเกมพอไหวไหมครับ เหลือๆสำหรับการเล่นเกม ถ้าคุณเล่นเกมแนว e-sport นะครับ ถ้าคุณไม่ได้เล่นเกมแนวระดับ Triple A อ่ะยังคงเล่นได้นะครับผม พี่นพตอนนี้ Ryzen 5 4500 ยังน่าเล่นอยู่ไหมครับ ก็ Gen 4 ผมถ้าสมมุติคุณเป็นการประกอบคอมงบน้อยหมื่นกว่าบาทเนี่ย ยังถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าสมมติงบพอกัดฟันมา Ryzen 5 5500 แจ่มกว่านะครับ ไฟ RGB พัดลม CPU เสียบกับอะไรครับ เมนบอร์ดหรือกล่อง controller ตอนนี้เราเสียบผ่านตัวเมนบอร์ดนะครับ มันจะมีไฟ ARGB อยู่คือ ก็ให้มัน sync เข้ากันกับทั้งเครื่องนะครับผมมันจะได้ไปใน mood tone เดียวกัน เรามาดูตัวเคสกันก่อนดีกว่าว่าเป็นอย่างไรสำหรับเคสตัวนี้ สวยงามขนาดไหนเคสราคาพันกว่าบาทมันจะเจ๋งจริงๆหรอนะครับ ด้านหน้าเนี่ยมาถึงคุณก็ติดตั้งชุดน้ำได้แล้วนะครับ ติดตั้งชุดน้ำอะไรต่างๆได้ โดยตัวเนี้ยมันเน้น Air Flow เป็นหลัก คุณจะเห็นว่าตัวนี้มันเป็น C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  นะครับ มีการกรองฝุ่นได้ระดับชั้นระดับหนึ่งนะครับ คุณสามารถถอดได้โดยการดึงออก อย่างกับเคสตัวแพงๆอ่ะ เหล็กตัวนี้หนาใช้ได้นะครับ คุณเพียงแค่ดึงออกมาปั๊บก็หลุดเลยนะครับเนี่ยดึงออกมาปุ๊บก็จะหลุดเลย คุณสามารถดึงถอดใส่ได้ง่าย ๆนะครับ พอคุณถอดตรงนี้ออกมา คุณจะเจอกับแผ่นฟิลเตอร์ที่เอาไว้กรองฝุ่นจริง ๆ นะครับ มองแทบไม่เห็นเลยใช่ไหมว่ามันมีฟิลเตอร์อยู่นี่นิ้วผมกดไม่โดนพัดลมนะครับ เรียกว่า ปลอดภัยต่อนิ้ว <laughs> อ่ะคุณสามารถยกออกมาฟับ และคุณก็จะเจอกับตัวพัดลมที่อยู่ทางด้านในนะครับ ซึ่งพัดลมตอนนี้คุณจะเห็นว่ามันดูเป็นสีฟ้าๆนะครับ จริงๆ ผมยังไม่ได้ลอกในส่วนของตัวแผ่นเขาเรียกอะไรแผ่นกันรอยนะครับ พอลอกออกปุ๊บสีจะสวยงาม นี่เป็นมิติผมแนะนำนะครับ ให้ลอกออกทุกตัวเลย ด้านบนลอกออกไปแล้ว ด้านล่างลอกออกมานะครับ แล้วก็ด้านล่างอีกหนึ่งตัวครับ ลอกออกให้หมดครับ และคุณลองดูภาพรวม มิติพัดลมมันจะดูลึก มันจะดูลึก ดูแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูสวยมากยิ่งขึ้น มีคนถามว่ามีสีขาวไหมครับ มีสีขาวไหมครับพี่ นี่แหละครับ เขามีสีดำและเขามีสีขาวนะครับ มีทั้งขาวมีทั้งดำราคา 1,190 บาท และก็มีโปรจัดอยู่ คุณสามารถไปกด คุณสามารถไปสั่งซื้อได้นะครับผม คุณสามารถไปกดสั่งซื้อกันได้เนาะครับ แจกไหม ไม่ได้แจกครับผม AOC ทำผมน้ำตาซึมทำไมอ่ะ AOC ไปทำอะไรให้คุณนะครับ อ๋อ ด้านหน้าลืมบอก พัดลมที่เขามีเนี่ย มีมาให้ 3 ตัวเลยนะครับ มีเต็ม 3 ตัว เป็นพัดลม 12 เซน ไม่สามารถ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สามารถใส่ 14 เซนได้ไหม ไม่สามารถใส่ได้นะครับผม ถึงแม้ว่ามันจะดูมีรูก็ตามทีแต่ใส่ไม่ได้ ใส่ได้แค่ 12 เซน คุณสามารถติดตั้งชุดน้ำ2ตอนด้านหน้าได้แบบสบายๆนะครับ 3 ตอนไม่ได้นะครับ ไม่แนะนำเพราะว่ามันจะติดตัวหลังคาเคสนะครับ เต็มที่แค่ 2 ตอนกำลังดี เป็นแม่เหล็ก magnet ใช้งานง่ายนะครับ 8,400 GS ยังเล่นเกมได้ไหมครับ ถ้าน้องเล่นปังย่า เล่นโยกังอ่ะ 8,400 GS เล่นดีครับ สามารถเล่นได้ใช้งานได้อยู่ Point Blank PUBG ไม่ไหวแต่ Point Blank อ่ะพอได้นะครับ ใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันหน่อยนะครับผม พัดลมโมเสกเหรอพี่ไม่ใช่ พัดลมมันจะเป็นอารมณ์แบบมิติปริซึมอ่ะมองเข้าไปแล้วหมุนวิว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 สะกดจิตได้นะครับผม <laughs> อ่ะเรามาดูด้านบนกันดีกว่า นี่คือเป็นการอัปเกรดสำหรับเคสในงบประมาณราคาพันกว่าบาทที่ดีโคตร ปกติเนี่ยช่องด้านบนแม่งจะขี้งกมาก แต่เคสตัวนี้ให้ช่องด้านบนค่อนข้างเยอะนะครับ มีปุ่มเปิดเครื่อง มีไฟบอกสถานะฮาร์ดดิสก์เปิดปิดการใช้งาน มีช่องเสียบไมโครโฟนหูฟังนะครับ USB 2 2 พอร์ตอันนี้ทั่วไปนะครับ แล้วก็มีปุ่มรีเซ็ตเครื่อง มีปุ่มไฟปรับไฟ LED ได้นะครับ และที่สำคัญมี USB 3 โดยปกติเนี่ยเคสในราคาประมาณ1,100นะครับ มักจะโดนตัดพอร์ต USB 3 ออก และก็ให้มาแต่ USB 2 หรือเต็มที่เลยเขามี USB 3 มาให้พอร์ตเดียว และพอร์ตอื่นๆ ไม่มีนะครับเมื่อกี้ลืมพามาโชว์ดูตรงนี้ นอกจากในส่วนตัวพอร์ตนะครับ ด้านบนคุณสามารถติดตั้งพัดลมนี่ครับ ใครที่เป็นสาวก 14 เซน คุณสามารถติดตั้ง 14 เซนด้านบนตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยเขาจะมีรูใส่ 14 เซนได้นะรูใส่ 14 เซน รูใส่ 14 เซนนะครับ แต่ถ้าคุณจะติดตั้งพัดลม 12 เซนนะครับ ติดตรงนี้ ตรงนี้ ด้านบนคุณติดชุดน้ำได้ ไม่ติดเมนบอร์ด ไม่ติดภาคจ่ายไฟ สามารถประกบพัดลมด้านหน้า 1 ฝั่ง อย่างเงี้ยติดได้สบายนะครับ แล้วก็แผ่นฟิลเตอร์มีให้แปะเป็นแม่เหล็ก magnet ใช้งานค่อนข้างสะดวกนะครับผม Montech X2 Mate ใส่ชุดน้ำได้ไหมครับ ด้านหน้าไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผมไม่เชี่ยวนะครับผมไม่เชี่ยว Montech นี่นานๆส่งรีวิวทีนานจริง สวัสดีคุณเกรียงไกรด้วยนะครับ พัดลมหัวโมเล็กหรือ 4 pin เหรอครับ เป็นแบบ 4 pin เสียบลงเมนบอร์ดได้นะครับ เป็น 4 pin นะครับ 4 pin ก็เสียบลงเมนบอร์ดปุ๊กปักได้ เดี๋ยวรอรื้อตอนด้านหลังดูก็ได้นะครับ ด้านหลังเคสอ่ะพูดด้านหลังแล้ว ตรงนี้ติดตั้งพัดลม 12 เซนได้สบายๆนะครับ และในส่วนด้านล่างตรงนี้ มันคือกิมมิคครับ การ์ดจอคุณสามารถติดตั้งการ์ดจอ 3 พัดลมได้ แต่ RTX 40 Series ติดตั้งไม่ได้นะครับ อันนี้บอกก่อน ถ้าคุณอยากจะติดตั้ง RTX 40 Series อาจจะต้องถอดพัดลมหน้าพอยัดได้เล็กๆ น้อยๆ แต่ก็ไม่แนะนำ แต่ถ้าสมมติเป็นการ์ดจอที่ 3 พัดลมทั่วไปอะไรประมาณนี้ สามารถติดตั้งได้อย่างอันนี้เป็น 2 พัดลม 7900 XTX ก็สามารถใส่ได้นะครับ การ์ดจอ Radeon อีกหนึ่งรุ่นใส่มันก็จะพอดีสวยๆ แน่น ๆ นะครับ ในส่วนของด้านล่าง มีที่ให้ติดพัดลม ซึ่งตรงนี้มีคนเคยเอาพัดลมไปติดใช้งาน เป่าการ์ดจอ work จริง เขาบอกว่าลดอุณหภูมิการ์ดจอได้ 5-8 องศา เยอะนะ การ์ดจอใครที่แบบว่าร้อน 80 กว่า เวลาเล่นเกม 85 86 89 5-8 องศา สมมติอยู่ 86 องศา ลดลงไปเหลือ 78 จาก 86 แม่งเย็นมากนะ คือแบบติดไปเลยครับ 2 ตัว ตัวหนึ่งก็ได้ตรงเนี้ย หรือ 2 ตัวไปเลย เป่าอัดเข้าไปช่วย Air Flow ของตัวการ์ดจอนะครับ พอคุณติดตรงนี้มันจะมีข้อดีอะไรรู้ป่ะ คือด้านล่างตัวนี้ครับ เราจะใส่ power supply ใช่ไหม แล้วมันจะมีตัวฟิลเตอร์อยู่ด้านล่าง อากาศเย็นจะโดนดูดตรงนี้ แล้วก็จะเป่าออกมาด้านล่างนะครับ แต่ถามว่ามันมีรูอะไรพวกนี้ไหม มันมีช่องที่อากาศจะสามารถเข้าไปได้ไหม มันมี แล้วมันจะดึงอากาศร้อนครับ เนี่ยดูตามมือผมนะ ดึงอากาศร้อนขึ้นมา อากาศร้อนลอยต่ำแล้วมันก็จะค่อยๆ slope ขึ้นมาตรงนี้ครับ ขึ้นมาขึ้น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 ตรงนี้นี่อากาศมันก็จะวิ่งขึ้นมาเนี่ยวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาตรงนี้ทำให้มันแบบระบายความร้อนได้ดีนะครับ เสียดายที่ใส่ RTX 40 Series ไม่ได้ ลูกพี่ครับ ถ้าสมมติลูกพี่ใส่อย่างเช่น RTX 4070 อะใส่ได้ครับพี่ แต่ถ้าพี่จะไปใส่แบบ 4080 4090 ผมพูดตรงๆนะ คุณเอามาใส่เคส Tsunami ราคาพันกว่าบาทอะเสียดายการ์ดจอครับ การ์ดจอไปละ50,000พี่จะซื้อเคสอันละพันกว่าบาทไปใส่เหรอ คือ เราก็ต้องดูอะไรที่มัน match กันนะครับ สมมติคุณใช้ 3060 คุณใช้ 1650 คุณใช้ RX 6600 อะไรอย่างเงี้ย หรือสเปคอย่างเงี้ย อ่ะ ใส่ 6,900 6,700 เงี้ย เออ กับเคสราคาพันกว่าบาทได้ครับพี่ ใส่ได้ RTX 4070 ใส่เคสตัวเนี้ย ใส่ได้ชิลนะครับ แต่พี่บอกว่าพี่จะซื้อ 4080 มาใส่เคสราคาพันกว่าบาท ผมแนะนำนะครับพี่ เก็บตังค์เพิ่มนะครับ ถ้าพี่มีตังค์ซื้อ 4080 ได้เนี่ย การหาเงินเพิ่มอีกพันสองพันซื้อเคสตัวที่มันใหญ่กว่านี้เนี่ย น่าจะไม่ลำบากกระเป๋าตังค์พี่นะครับ Tsunami ก็จะมีเคสหลากหลายตัวด้วย หรืออาจจะไปแบบที่มันพรีเมียมไปเลย อันนี้ก็ได้นะครับ แต่เคสตัวนี้ผมเหมาะว่า เหมาะสำหรับคนประกอบคอมในงบประมาณ 20,000ถึง25,000 ราคาประมาณ1,000เนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากแล้วมันได้ flow อากาศที่ดี คือหมดปัญหาเลยว่าเคสฝากระจกมันระบายอากาศไม่ดีตัวนี้คือจบจริงนะครับ แล้วก็ในส่วนด้านล่างตรงนี้มีการเจาะช่องนะครับเพื่อให้มองเห็นตัว power supply นะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นโลโก้ฉลากอะไรต่างๆ ที่ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับสล็อตการ์ดจอตรงนี้ใส่ได้สูงสุด 4 สล็อตนะครับ ตอนนี้การ์ดจอกินไป 2 แล้วก็เหลืออีก 2 นะครับ คุณสามารถอัปเกรดใส่ได้นะครับ คุณนบลองปิดไฟได้ไหมครับ อาจจะต้องถอดสายด้านหลังออกนะครับ หรือว่าปิดอย่างนี้แทนได้ไหม นี่คือวิธีการปิดคอมที่ไม่ดีนะครับ ก็ถ้าปิดตัวเคสจะอยู่ประมาณนี้ เน้นทึบๆนะครับ เน้นทึบๆ ก็ดูสวยงามนี่ มันจะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ อันนี้คือเน้นทึบนะครับ สวบ เรามาดูด้านหลังกันนิดนึงดีกว่านะครับ ในส่วนของด้านหลังเคสตัวนี้มีพื้นที่ในการติดตั้ง SSD 2.5 อยู่ 1 ช่องนะครับ คุณสามารถใส่ตรงนี้แล้วติดตั้ง SSD ตรงนี้ได้ เคสตัวนี้อย่างที่ผมบอกเหมือน Tsunami รับฟัง feedback พวกเคสราคาประหยัดของเขานะครับ คือด้านบนเพิ่ม headroom ในการติดตั้งชุบน้ำได้ดีมากยิ่งขึ้น ด้านหลังเพิ่ม legroom เอ้ยไม่ใช่ อันนั้นมันรถยนต์นะครับ ด้านหลังเขาจะเพิ่มเขาเรียกอะไรอ่ะ ช่องที่สามารถจัดเก็บสายไฟคุณเห็นตรงนี้ไหมครับ ฝาเคสมันจะปิดอยู่เนี่ยผมเอาสายไฟใส่เข้าไปอย่างนี้ได้นะครับ หรือแทบจะวางเป็นแบบสไลด์แนวตั้งเนี้ยก็มีพื้นที่อยู่นะครับ มันมีพื้นที่ในการใส่ มันมีพื้นที่ในการใส่ มีพื้นที่การจัดเก็บที่ดีนะครับผม หมายถึงปิดไฟห้องเปล่าครับ เอาเหรอ ตายละ ผมก็คิดว่าปิดไฟเคส <laughs> จัดว่ากำลังนั่งประกอบคอมเลยจัดว่าสวยสวัสดีครับ Facebook ก็แจ้งเตือนแล้วนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันหน่อยใครที่เข้ามาใหม่นะครับเพื่อช่วยการเปิดการมองเห็นผมนิดนึงนะครับช่วงนี้อัลกอริทึม Facebook มันอ่องๆนะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ผม YouTube ก็ด้วยนะครับกดไลค์ให้ผมสักนิดนึงเนี่ยคนดู300นะครับกดไลค์อยู่41น้ำตาผมจะไหลอีก200กว่าท่าน จิ้มให้ผมหน่อย จึ๊บเข้าไป มันจะได้ช่วยกันเปิดการแจ้งเตือนนะครับฝากกดไลค์กันนิดนึงนะครับผมฮาร์ดดิสก์น่าจะ2มาพี่ข้างๆ power supply ในส่วนฮาร์ดดิสก์ใช่ครับแต่ในส่วน SSD อ่ะตรงนี้มีมาให้ติดตั้ง1ช่องเอาไล่ไปทีละระบบนะครับตรงนี้มีนะครับในส่วนด้านบน คุณสามารถ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะชุด cooling นะครับชุด cooling ตรงนี้เนี่ยเขาติดตั้ง manage ย้ายถอดออกได้เวลาคุณใส่พวกหม้อน้ำต่างๆคุณจะสามารถเอามือจับตรงนี้แล้วก็ขันได้ไม่จำเป็นที่จะต้องถอดเมนบอร์ดมีรูให้ manage จัดการนะครับฝั่งตรงนี้คุณรวบสายได้มีท่อร้อยสายอะไรต่างๆมาให้ครบทั้งหมดนะครับและก็ในส่วนตัวฮาร์ดดิสก์ครับด้านล่าง คุณมองลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าสายมันขยุกขยุยอยู่นะครับวิธีการเก็บสายของเราก็คือใส่ในที่ที่คนมองไม่เห็นนะครับตรงนี้คุณสามารถติดตั้งฮาร์ดดิสก์ 3.5 นิ้วเข้าไปด้านล่างตรงนี้ได้เลยใส่เข้าไปได้อีก1ลูกหรือคุณอาจจะใส่ในส่วนของตัว SSD 2.5 นิ้วนะครับฮาร์ดดิสก์ที่เป็น 2.5 นิ้วใส่เข้าไปในส่วนตรงนี้ติดตั้งได้นะครับใส่ได้แบบสบายๆกดแล้วครับ1ทีขอบคุณมากครับดีแล้วที่ไม่กด2ทีนะครับกด1ที3ที5ที7ทีเดี๋ยวได้แต่อย่ากดเป็นเลขคู่นะครับไม่ชอบ <laughs> ด้านหลังก็มีพื้นที่ที่เรียกได้ว่าคุณสามารถเก็บสายได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับหาเคส MATX ไม่ถึงพันพอดีคือถ้าสมมติคุณบอกว่าจะไม่ถึงพันน่ะตัวเลือกอาจจะน้อยแต่อยู่ในช่วงงบประมาณพันหนึ่งอ่ะตัวนี้น่าสนใจสำหรับเคส MATX ยิ่งตอนนี้เป็นวันที่5เดือน5มันมีโปรโมชั่นที่สามารถกดเก็บโค้ดคูปองก็จะเหลืออยู่ประมาณพันนิดๆนะครับเช่น 1,050 บาท 1,080 บาทขึ้นอยู่กับความเก่งกาจในการหาโค้ดของคุณนะครับก็ลองดูนะครับผมกดไลค์2ครั้งเลยครับเอ้ยใจเย็นกดไลค์ครั้งเดียวพอแล้วนะครับผมครั้งเดียวพอครั้งเดียวพออย่าไปกด2ครั้งนะครับอ่ะมีคนบอกว่าอยากเห็นตอนปิดไฟเดี๋ยวผมลองปิดไฟให้ดูครับ สวยจริงคือมันคุ้มตรงไหนรู้ป่ะปกติเพื่อนๆซื้อพัดลมแต่งเคสตัวละกี่บาท เอาที่พัดลมมีไฟและเป็นไฟ ARGB พัดลมมีไฟมี ARGB ที่สามารถ sync สีได้ไม่เอา RGB นะต้องเป็น ARGB ปกติซื้อพัดลมตัวละกี่บาทกัน ซื้อกี่บาทเคยซื้อป่ะ
6 7 600ขึ้นไป
600เลยเหรอ อาจจะเป็นอย่างดี ถ้าสมมติอย่างดีอ่ะก็600กว่าบาทต่อตัวนะครับซึ่ง Tsunami ตัวนี้ถ้าเราพูดกันกับพัดลมเกรดปกติทั่วไปเนี่ย น่าจะอยู่ประมาณ120 บาทถึง150 บาทต่อตัวนะครับ ตีกลมๆ150 บาทอ่ะ120 บาทแล้วกันเดี๋ยวดูแพงไปนะครับ120 240 360 บาท 3 ตัว 360 บาทแล้วสำหรับพัดลม หรือถ้าสมมติตีตัวละ100 บาท150 150 300 450 เท่ากับเคสอะ แค่ประมาณ 500-600 เองนะ มีคุณปอนบอกว่าซื้อมา 300 600 ปกติชาว YouTube ซื้อพัดลมกัน เอามาแต่งคอมใส่กี่บาทครับ 2,290 บาท โอ้โหโหดไป DeepCool ตัวละ 8,000 ครับ ใบพัดลมใบละนะ เวอร์ 8,000 ลูกพี่พัดลมบ้าอะไรตัวละ 8,000 พี่ไปซื้อชุดน้ำเหอะซื้อเป็นเซ็ตเลยครับ คุ้มๆซื้อเป็นเซ็ตกล่องอ่ะ กล่องละประมาณ 600 500 3 ตัวเงี้ยไอเนี้ยคุ้มกว่านะครับ เลือกซื้อบางทีก็ดูรอบพัดลมครับกับราคา ถามว่ารอบพัดลมแรงขนาดไหนเหรอ ฟังเสียง น่าจะอยู่ประมาณ 1,500 รอบครับหูดี เช็คสเปคก่อน เทพอะไรขนาดนั้นวะ เอามือลูดพัดลมแล้วรู้รอบพัดลม ไหน ถ้าถูกนี่ก็คือผมเทพเลย ถ้าไม่ถูกก็ตามนั้นครับ อยู่ <laughs> ตรงไหนวะ ไม่ใช่1,200อ่ะแรงกว่า1,200แน่นอน คือถ้า1,200มันจะหมุนเอื่อยกว่านี้ มันคือพัดลมตัว 1264 ครับนี่ พัดลมตัว 1264 ก็จะเป็นตัว Deep Space 1264 พัดลม 1264 นะครับ อันนี้คือที่เขาแถมมา เนี่ย3ตัว 270 บาท เห็นนะ3ตัวตกตัวละ100นะครับ ประมาณนี่คือของแถมที่เขามีแถมมาให้นะครับ พัดลมรอบการทำงานตัวนี้ 1,200 รอบ อุ้ยทีมงานผมเก่งจังวะ 1,200 รอบครับ
ขนาดอยู่ไกลนะ
โอ้โหขนาดอยู่ไกลทีมงานผมมีการขิงกลับมาด้วยเว้ย พัดลม 1,200 รอบครับ ที่เขาใส่มาให้ 1,200 รอบ เป็นตัว Tsunami 1264 1,200 รอบ โอเค ผมจะจำไว้ รอบพัดลมไม่ใช่ 800 เสียงประมาณนี้คือ 1,200 รอบครับ โอเค ถ้าอย่างนี้ อย่างเงี้ย800 รอบ ประมาณเนี้ย800 รอบ วิธีการเช็คนะครับ 1,200 รอบ confirm 3 ตัวก็ถือว่าโอเคนะครับอุ้ยขอบคุณ Super Chat ครับ พี่น้องครับ ขอถามนอกเรื่องนิดนึงครับ จะซื้อ CPU Ryzen 9 7950X 3D มาใช้เล่นเกมและไลฟ์นิดหน่อย แต่เพื่อนบอกว่าจะไลฟ์ให้ใช้ 7950 ธรรมดาดีกว่า เลยอยากจะทราบว่าผมควรใช้ตัวไหนดีครับ ขอบคุณครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับ ถ้าสมมติเทียบ 7950X 3D กับ 7950 นะครับ อะไรไลฟ์ดีกว่า 7950X 3D ไลฟ์ดีกว่าแน่นอนครับ ดีกว่าในด้าน gaming ดีกว่าในด้านการใช้งานนะครับ คือทั้ง 2 ตัวนี้ จะแตกต่างกันเล็กน้อย ต้องถามว่าคุณเล่นเกมด้วยใช่ไหม ซึ่งคุณบอกว่าเล่นเกมด้วย ถามว่า 2 ตัวนี้ซื้อตัวไหนดี ผมเชียร์ 7950X 3D ครับ 7950X 3D จะได้ cache ที่ใหญ่มากกว่า ซึ่งมีประโยชน์ทั้งในตอนไลฟ์และก็ตอนเล่นเกมนะครับ ดังนั้น choice นี้เป็นผมฟันธงให้ซื้อ 7950X 3D ถ้างบถึง แต่ถ้างบไม่ถึง 7,900 7950 ธรรมดาก็ยังคงตอบโจทย์ในการใช้งานได้อยู่ดีนะครับผม สวัสดีครับพี่นพนะครับ อ่าน เซนทีเสียงบาดนิ้วมากๆพี่ครับถ้าเราใช้ CPU ที่มีรหัส K แต่เราไม่ได้เอามา overclock เองอยู่แล้วใส่กับบอร์ดที่ไม่ใช่ตระกูล Z ความแรงมันจะต่างกันไหมครับ ไม่ต่าง ต้องบอกอย่างนี้ สมมุติ CPU i5 13600 ตัวไม่ K ความเร็วอาจจะวิ่งแค่5 กิก แต่พอคุณซื้อตัวที่ลงท้ายด้วย K อ่ะความเร็ว 5.6 กิก ดังนั้นหมายความว่าคุณจะได้ความแรงที่มากขึ้นถึง 0.6 กิกเรียบร้อยแล้ว โดยที่ไม่จำเป็นต้อง OC ซื้อ CPU ตัว K มาไม่จำเป็นที่จะต้อง overclock คุณก็ได้ความแรงมากกว่า คะแนน Single Thread จะสูงมากนะครับ ในเรื่องของ Single Core ที่ยิ่งสูงเนี่ย คุณก็จะเล่นเกมได้ลื่นมากยิ่งขึ้น ดังนั้นการซื้อ CPU ตัว K ใส่กับบอร์ดที่ไม่ใช่ตัว Z ไม่ใช่เรื่องผิด แต่ได้ performance ในการเล่นเกมโดยที่ไม่ต้อง overclock เรียบร้อยแล้ว ยังไงก็แรงกว่าตัวไม่ K นะครับผมAMD Ryzen 5 1500 กับ GTX 160 Super เล่นพร้อม Steam FIFA 4 ไหวไหม ไหวครับ มีคอร์สสอน OC ไหม เดี๋ยวต้องเปิดหลักสูตรแล้วแหละ อย่างนี้ดีกว่า วันนี้วันที่ 5 เดือน 5 มีใครอยากได้โค้ดไหมครับ พอดีผมมีโค้ดลดราคาอยู่ เป็นโค้ด 1,500 บาท ซื้ออะไรก็ได้ในร้านค้า ใครอยากได้โค้ด 1,500 บาทบ้าง กด1เข้ามา คอมเมนต์1เข้ามา มีเยอะเราจะไลฟ์แจก เฮ้ยผมพูดจริง วันนี้วันเบิ้ลผมเชื่อได้ว่าหลายๆคนเนี่ย ตังค์นี่แบบ เงินเท่านั้นที่ not everything วันนี้คุณซื้ออะไรยังครับ เฮ้ยทีมงานผมไม่ซื้อ ผมหมดไป 3,000 กว่าบาทแล้ววันนี้ <laughs> ซื้ออะไรนะ ซื้อน้ำพุแมวใหม่2อัน <laughs> ซื้ออาหารแมวใหม่อีกอันนึง แล้วก็ซื้ออะไรวะอีก1,000 กว่าบาทลืม อ๋อแล้ววันนี้เดี๋ยวผมต้องกดไอตัวกล่องที่ใส่การ์ดจอ external อีก มีเยอะมาก เดี๋ยววันนี้ผมจะไปช้อปปิ้ง นอกประเทศกันนะครับ มีใครอยากได้โค้ด มีใครอยากได้โค้ด คอมเมนต์กด1เข้ามานะครับ ถ้าใครอยากได้โค้ด ลด 1,000 บาท ซื้ออะไรก็ได้ เจอกัน 1 ทุ่มครึ่ง ผมจะเปิดอีกหนึ่งไลฟ์ ผมจะพาไปส่องชี้เป้าโปรลดราคา แล้วผมจะแจกโค้ด 1,500 บาท เอาใช้แบบฟรีๆเลย โค้ด 1,500 น่าจะมีอยู่ประมาณ 10 สิทธิ์ ใครเร็วใครได้นะครับ 1,500 นี่เยอะนะ คุณเอาไปซื้อของแบบ ชิวๆนะครับ อีก 15 นาทีเราเจอกันตอนทุ่มครึ่ง เปิดอีกหนึ่งไลฟ์ 1,500 เล็งของให้ดี เป็นร้านไหนเดี๋ยวผมบอกนะครับเอาจริงๆก็บอกได้แหละ advice นะครับ ไปลองเล็งไว้ก่อนได้เลย คนลด 1,500 ไปแอบเลือกของใส่ตะกร้ารอไว้นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้เคสตัวนี้รีบจัดได้เลย เพราะว่าโค้ดตัวที่ผมบอกเนี่ยไม่ร่วมกับเคสตัวนี้นะครับ ซึ่งเคสตัวนี้คุณสามารถไปเก็บโค้ดใน Lazada ได้นะครับ ราคาเป็นมิตร วันนี้ 15 15 ใครอยากซื้ออะไรถูกสุดแล้วรีบไปจัดกันนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวเคส Tsunami Deepspace M211-F นะครับ เป็นเคส MATX ในงบราคาประมาณพันติดๆแต่ได้ Airflow ที่ดี พัดลม 3 ตัว 1,200 รอบ ไปซื้อพัดลมเพิ่มอีกสักหนึ่งตัวด้านหลัง จบระบายความร้อนได้ดี คุ้มค่าครับ ลองดูแล้วกันสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน เจอกันตอน1 ทุ่มครึ่ง แจกโค้ด 1,500 บาท ไปช้อปปิ้งรอได้เลยครับสำหรับวันนี้ สวัสดี เจอกันทุ่มครึ่ง ใครช้าอดนะครับ มีจำกัด 10 สิทธิ์เท่านั้น